บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ลั่น อย่าท้าทายพลังเงียบ ต้านปฏิรูปสถาบัน ยอมติดคุก ให้รู้อย่าทำ คิดต่างขอต่างคนต่างอยู่ ต้านข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบัน วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์และเอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์ เผยกับทางอมรินทร์ทีวี โดยบิณฑ์ยืนยันไม่เคยต่อต้านกลุ่มนักศึกษาที่ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเปลี่ยนแปลง หรือการขอให้นายกลาออก แต่แค่ไม่เห็นด้วยกับการจาบจ้วงสถาบัน และไม่ได้เพิ่งรู้สึกจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ แต่เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นมานานแล้ว เพราะมองว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น สถาบันควรที่จะยืนหยัดคู่คนไทย เราสองคนไม่เคยต่อต้านนักศึกษาที่ออกมาชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตย เรียกร้องการเปลี่ยนแปลง เรียกร้องให้นายกลาออก เราไม่เคยไปต่อต้าน แต่สิ่งที่คุณทำก้าวล้ำล่วงเกินจาบจ้วง คือสถาบันพระมหากษัตริย์ ตรงนี้ผมไม่เห็นด้วย ข้อเรียกร้องของคุณสิบข้อ มันเป็นไปไม่ได้ คุณอย่าท้าทายคนที่เป็นพลังเงียบ คุณอย่าท้าทายคนที่รักสถาบัน ยังมีพลังเงียบอีกหลายสิบล้านคนที่พร้อมจะออกมา อย่าแตะต้อง บิณฑ์กล่าว สำหรับด้านเอกพันธ์เผยว่าทุกคนคิดต่างได้ ไม่ควรไปเกลียดหรือคอมเมนต์หยาบคายกับคนที่คิดต่าง ควรที่จะเคารพสิทธิ์ของกันและกัน ประเทศไทยอยู่มาได้ทุกวันนี้ โดยไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศอื่น เหมือนประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ใช่เพราะพระมหากษัตริย์หรือเมื่อถามว่ากลัวเรื่องผลกระทบที่จะตามมาหรือไม่ บิณฑ์กล่าวว่าไม่เคยคิดเรื่องนี้อยู่แล้ว เพราะงานของตนคือหัวใจของประชาชน เป็นการออกไปช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนมากกว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องหางานละครเล่น เพราะฉะนั้นอย่าอันธพาลกับคนที่เห็นต่าง โดยเฉพาะกลุ่มเกรียนคีย์บอร์ดที่รุนแรง บอกจะไม่มาบริจาค ไม่มาช่วยตน คนกลุ่มนี้ไม่ต้องมาช่วยเลย ไม่ต้องมาชอบ ไม่ต้องมาติดตามหรือร่วมบริจาคกับตน เพราะรู้สึกว่าถ้าคนกลุ่มนี้มาจะเป็นเสนียดแก่ชีวิตอย่างมาก น้องๆจะเรียกร้องประชาธิปไตยควรอยู่ในหลักของกรอบ ดีที่ไม่ใช้ความรุนแรง แต่อย่ามีพฤติกรรมที่ไม่ดี ด่าทอ จาบจ้วง ผมทนไม่ได้ ถ้าไม่ใช่บิณฑ์ หรือถ้าเป็นบิณฑ์ก็ตาม ถ้าเห็นต่อหน้า ผมตบ ยอมติดคุก ยอมทุกอย่างให้รู้เลยว่าอย่าทำแบบนี้ คิดต่างก็ต่างคนต่างอยู่ แต่สิ่งที่คนไทยยอมไม่ได้ก็คือการจาบจ้วงล่วงเกิน บิณฑ์กล่าวทิ้งท้าย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ